กศน.ตำบลบ้านโคก สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุวรรณคูหา ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผอ.นวพัฒน์จันทราทูล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีบุคลากรรับผิดชอบพื้นที่ดังนี้ 1. นายนิพนธ์บำรุงภักดี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศน.ตำบล 2. นายพิชัยรัตน์วงศ์อนันต์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล 3. นายธนพัฒน์ภูมิสายดอน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวนทั้งสิ้น 152 คน มีพื้นที่เขตรับผิดชอบจำนวน 15 หมู่บ้าน การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ผู้นำเสนอ กศน.ตำบลบ้านโคก สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุวรรณคูหา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู กระทรวงศึกษาธิการ ชื่อผลงาน การพัฒนารูปแบบผลงานศิลปะ การทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ โดยวิธีการปฏิบัติแบบนักศึกษา และครูผู้สอน มีส่วนร่วมคิด ร่วมฝัน ร่วมสร้าง ตามแนวทางวงจรเดมมิง สำหรับนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.ตำบลบ้านโคก ความสำคัญของแนวปฏิบัติ ในสภาพปัจจุบันทำให้โลกที่กว้างใหญ่ดูเหมือนจะแคบลง กศน.ตำบลบ้านโคก มีเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เข้าใจหลักการทฤษฎีที่เป็นพื้นฐานความรู้ทางศิลปะ และมีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ที่สะท้อนผลถึงทักษะกระบวนการ การสร้างสรรค์ที่ใช้แนวคิด การตอบสนองของความรู้สึก โดยผ่านสื่อชนิดต่างๆ ที่เรียกรวมกันว่าผลงานศิลปะ กิจกรรมสรรสร้างภาพด้วยการปะติด เป็นผลงานศิลปะในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่สร้างขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ เพื่อให้เกิดความงาม และความสุนทรียะจากการใช้องค์ประกอบของเศษวัสดุจากธรรมชาติ ที่ไร้ค่าในสภาพแวดล้อม ท้าทายความคิด และท้าทายการแสดงออกของนักศึกษา ด้วยภารกิจหลักของกศน.ตำบลบ้านโคก ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล บนพื้นฐานการพัฒนาผลงานศิลปะ จึงดำเนินการแก้ปัญหาที่มีผลต่อการพัฒนา ให้สามารถสนองตอบต่อวัตถุประสงค์ และแนวทางการพัฒนา และประสบผลสำเร็จได้อย่างยั่งยืนต่อไป วัตถุประสงค์ 1. เพื่อกำหนดรูปแบบการพัฒนาผลงานศิลปะภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ที่เชื่อมโยงระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สอดคล้องกับบริบทของกศน.ตำบลบ้านโคก และจังหวัดหนองบัวลำพู 2. เพื่อพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประเภทวิชาศิลปศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 3. เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการและบริบททางการศึกษา ในแต่ละสาขาวิชาชีพ ให้มีสมรรถนะทางความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตลอดจนต่อยอดในการส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายเชิงปริมาณ 95%ของนักศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับการพัฒนาผลงานศิลปะ การทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ที่มีคุณภาพ โดยวิธีการปฏิบัติแบบนักศึกษาและครูผู้สอน มีส่วนร่วมคิด ร่วมฝัน ร่วมสร้าง ตามแนวทางวงจรแดมมิง เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีความพึงพอใจ ที่ได้รับการพัฒนาผลงานศิลปะ การทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ 2. นักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการพัฒนาทักษะอาชีพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระบวนการผลิต 1. กศน.ตำบลบ้านโคก มุ่งพัฒนานักศึกษาด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตลอดจนการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวันของสถานศึกษา ควบคู่กับการให้ความรู้ เกิดการคิดวิเคราะห์ อันส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม เกิดการเรียนรู้ที่เป็นไปอย่างรอบด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่แท้จริง ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม แก่ตนเองสังคมและประเทศชาติ 2. มุ่งส่งเสริมให้นักศึกษาฝึกทักษะการปฏิบัติงาน ตามกระบวนการสร้างสรรค์งานทางทัศนศิลป์ ส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาให้มีความรู้ด้วยการปฏิบัติจริง รู้เข้าใจบทบาทหน้าที่และกระบวนการการทำงาน ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี ได้แสดงออกอย่างอิสระ โดยมุ่งผลให้เกิดศักยภาพในด้านความคิดสร้างสรรค์ ตามศักยภาพของตน เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันกับสังคมอย่างเป็นสุข 3. วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม ค้นหาศึกษาพัฒนาและใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ เทคนิคการสอนอย่างหลากหลาย โดยเน้นประโยชน์สูงสุดที่เกิดกับนักศึกษาเป็นสำคัญ 4. คิดค้นวิจัยเพื่อพัฒนานักศึกษานำนวัตกรรมทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 5. ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันดีงาม ตลอดจนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีสุนทรียภาพ ตระหนักถึงคุณค่าศิลปวัฒนธรรมไทยและสากล 6. ใช้วิธีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ยืดหยุ่นตามสภาพความเป็นจริง นำผลการวัดและประเมินผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนารูปแบบผลงานศิลปะ การทำภาพปะติดจากวัสดุธรรมชาติ โดยวิธีการปฏิบัติแบบนักศึกษาและครูผู้สอน มีส่วนร่วมคิด ร่วมฝัน ร่วมสร้าง ตามแนวทางวงจร PDCA ขั้นตอนที่ 1 การวางแผน ครูและนักศึกษาร่วมกันระดมสรรพกำลัง จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษา เพื่อระดมทรัพยากร เช่น ทุนในการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ครูและนักศึกษาร่วมกันศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบัน และความจำเป็นต้องการพัฒนารูปแบบผลงานศิลปะ โดยการร่วมกันคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก่อนการเริ่มต้นลงมือปฏิบัติกิจกรรม ขั้นตอนที่ 2 การปฏิบัติตามแผน นักศึกษาและครูผู้สอนร่วมกันดำเนินการตามขั้นตอนการวางแผน ที่ได้ร่วมวางแผนการดำเนินงานไว้แล้ว เกี่ยวกับรายละเอียด และขั้นตอนการพัฒนาผลงาน ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบ นักศึกษาและครูร่วมกันประเมินผลงานสำเร็จ จากการออกแบบเครื่องมือวัดและประเมินผล ระหว่างครูและนักศึกษา ด้วยเครื่องมือวัดและประเมินผลการพัฒนารูปแบบผลงาน การทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ และเกณฑ์การตรวจให้ระดับคะแนน ขั้นตอนที่ 4 การปรับปรุง โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ จากผลการประเมิน ผลงานสำเร็จ และผลการดำเนินงาน การพัฒนารูปแบบผลงานศิลปะ การทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ โดยวิธีการปฏิบัติ แบบนักศึกษาและครูผู้สอนมีส่วนร่วมคิด ร่วมฝันร่วมสร้าง ผลการจัดการเรียนรู้ของนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.ตำบลบ้านโคก จากตารางเปรียบเทียบคะแนนการปฏิบัติกิจกรรม การทำภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ของนักศึกษากศน.ตำบลบ้านโคกระดับม.ต้น โดยการทำงานเป็นกลุ่ม จากการให้ออกแบบภาพ และสร้างสรรค์ภาพปะติดตามจินตนาการ1ครั้ง และการทำงานเป็นกลุ่มจำนวน1ครั้ง จากการศึกษาเอกสารประกอบการสอน กิจกรรมสร้างสรรค์ภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ พบว่าจากการทำงานครั้งที่1 โดยการให้นักศึกษาปฏิบัติกิจกรรม จากการสร้างสรรค์ผลงานภาพปะติดตามจินตนาการของตนเอง มีกลุ่มนักศึกษาจำนวน 4 กลุ่ม ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดได้ถูกต้องตามขั้นตอน และวิธีหลักการอยู่ในขั้นเกณฑ์พอใช้ และมีกลุ่มนักศึกษาจำนวน 2 กลุ่ม ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลการภาพปะติดอยู่ในเกณฑ์ระดับปรับปรุง หลังจากนั้นจึงได้ให้นักศึกษาใช้เอกสารประกอบการเรียน กิจกรรมโครงงาน สร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ประกอบการเรียน พบว่า คะแนนทักษะการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดในครั้งที่ 2 นักศึกษาส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในระดับดีมากจำนวน 4 กลุ่ม และอยู่ในระดับดี 2 กลุ่ม ซึ่งมีการพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่สูงขึ้นทุกกลุ่ม สรุปผลการดำเนินงาน จากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ส่งผลให้นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้พัฒนาทักษะและพื้นฐานความรู้ การสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด โดยการใช้เอกสารประกอบการสอน กิจกรรมสร้างสรรค์ภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ประกอบการเรียนรู้ กระบวนการกลุ่มปฏิสัมพันธ์สูงขึ้น เป็นไปตามสมมติฐาน เพราะกระบวนการที่ทำให้การทำงานแต่ละครั้งของนักศึกษาเกิดผลสำเร็จ และได้ผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นผลจากการใช้เอกสารประกอบการสอน กิจกรรมโครงงานสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ประกอบการเรียนกระบวนการกลุ่มปฏิสัมพันธ์ ซึ่งครูผู้สอนสร้างขึ้น และนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง มีโอกาสเปรียบเทียบแยกแยะ เชื่อมโยงการเปลี่ยนแปลง ความแปลกใหม่ของรูปแบบกิจกรรมที่เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ใช้เวลาในการปฏิบัติกิจกรรมน้อยลง สามารถทำให้นักศึกษาเกิดทักษะการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ของนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นให้สูงขึ้นได้ จากวิธีการสร้างสรรค์ผลงานด้วยการแสดงออกหลายๆแนวทาง ด้วยความคิดอิสระ จากจินตนาการ ทั้งความคิดและการกระทำ ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะ อย่างไม่มีข้อจำกัดของตนเอง จนบรรลุผลตามจุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ โดยมีคะแนนพื้นฐานความรู้ หลังจากการเรียนรู้จากเอกสารประกอบการสอน สูงกว่าก่อนการเรียนรู้จากเอกสารประกอบการสอน และจากการปฏิบัติกิจกรรมในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ทำให้นักศึกษามีการพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด ครูกศน.ตำบลบ้านโคก ได้เน้นและส่งเสริมศักยภาพ ความคิดสร้างสรรค์ตามศักยภาพของผู้เรียน มีทักษะพื้นฐานความรู้ทางศิลปะ และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ โดยการแสดงออกอย่างอิสระตามความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน สามารถร่วมอยู่กับสังคมอย่างปกติสุข เน้นการบูรณาการอย่างสมดุล ทั้งในด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และวัฒนธรรม เป็นการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสำรวจความสามารถ ความถนัด ความสนใจของตนเอง และพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตน พัฒนาความสามารถทักษะพื้นฐานด้านการเรียนรู้ และทักษะในการดำเนินชีวิต ให้มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ความคิด สร้างสรรค์ความสามารถความดีงาม และความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถส่งเสริมสุขภาพส่วนตนและชุมชน มีความภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนใช้เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อไป